กิจกรรมสัมมนาการพัฒนาธุรกิจการเมนต์และธุรกิจขายส่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างแบรนด์ จัดโดยศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์น ไอที เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ และวิธีการที่ธุรกิจการเมนต์และธุรกิจขายส่ง ใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตน ไปสู่มูลค่าเพิ่มและการสร้างแบรนด์ โดยคำนึงถึงการใช้จุดแข็งของธุรกิจให้เป็นประโยชน์ บรรยายโดยอาจารย์กนกลักษณ์ดูการ ผู้อำนวยการศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์น ไอที ต่อไปนี้เป็นภาพบรรยากาศและความเห็นบางส่วนจากผู้เข้าร่วมรับฟังค่ะ
ค่ะ ชื่อสุทธภากรวิทย์ดรงค์นะคะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ จบคณะนิติศาสตร์ค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับด้านเสื้อผ้า แต่ว่าทางบ้านเนี่ยมีธุรกิจการเมนต์อยู่แล้ว ตอนนี้ปัจจุบันก็ช่วยทางบ้านในการดูเรื่องบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับ การเมนต์ของที่บ้าน ในวันนี้ที่มาร่วมสัมมนานะคะ เป็นเพราะว่า หัวข้อเนี่ยค่อนข้างจะตรงใจในส่วนของเรื่องการเมนต์เพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำการเมนต์อยู่แล้ว แล้ว ในหัวข้อเนี่ยยังมีการสร้างสร้างแบรนด์แล้วก็เพิ่มมูลค่า ก็เลยอยากที่จะเหมือน เราน่าจะช่วยอะไรทางบ้านได้ไหมในการที่จะเพิ่มมูลค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในธุรกิจของเราตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจพอมีพี่เขาโทรมาชวนก็เลยตอบตกลงว่าจะมาค่ะ ในประเด็นที่สนใจแม้จะในระยะเวลาสั้นๆนะคะ จากที่ฟังอาจารย์พูดมาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์นะคะ จะต้องมีทั้งเรื่องการเซ็ตราคา ดูเรื่องสถานที่ ดูเรื่องสินค้า แล้วก็การโปรโมทสินค้าของเรา อันนี้ก็เหมือนเราทำให้เราการเริ่มต้นของเราเนี่ยมันไม่แบบแตกกระจาย ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องจับจุดยังไงในการที่เราจะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยมันยั่งยืนแบบนี้ค่ะ การมาครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่รับรองเลยค่ะว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าจากที่ความรู้ในเรื่องกระบวนการผลิตเนี่ยก็พอจะรู้อยู่แล้วค่ะ แต่ในเรื่องการตลาดหรือว่าการสร้างแบรนด์หรือว่าโครงสร้างในตัวอื่นๆเนี่ยไม่มีความรู้เลย พอมาฟังอาจารย์พูดเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราจะทำ แบรนด์ของเราเองสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าคิดแค่ว่าเออเรารู้ว่าเราจะต้องผลิตที่ไหนหาผ้าหาอะไรที่ไหนเราก็จะขายที่ไหนอย่างเดียวมันยังไม่พอมันยังไม่ยั่งยืนพอค่ะมันทำเราจะต้องโฟกัสในเรื่องว่า จุดเป้าหมายของเรากลุ่มเป้าหมายที่เราจะขายเขาเนี่ยกลุ่มไหนแล้วก็พยายามมีจุดยืนกับสไตล์ของตัวเราเองแล้วก็กับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆอย่าไปเปลี่ยนตามกระแสแฟชั่นเพราะว่าเราจะวิ่งตามมันไม่ทันอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าคุ้มมากๆที่ได้มาฟังค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากกับคุณผู้ชมนะคะที่ได้ดูคลิปนี้อยากจะชวนให้คนที่มีความฝันอยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองหรืออยากจะทำเสื้อผ้าเป็นอยากจะตัดเย็บใส่เองก็ได้แล้วถ้ามีความรู้ความสามารถพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำขายได้ด้วย อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาอาจารย์ในเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ เสื้อผ้าการแต่งกายทุกอย่างทุกประเภทลองเข้ามา ฟังดูนะคะเพราะว่าคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆแล้วก็แนวความคิดใหม่ๆเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นค่ะแล้วก็บริการทุกอย่างดีมากจริงๆอยากเชิญชวนให้ทุกๆคนมากันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบรรหารพุทธาวรวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อกังนะฮะ ตอนนี้ผมทำงานเป็นนักวางแผนการเงินอิสระอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ดูเป็นโปรเจกต์กับเพื่อนๆอยู่ประมาณ สามสี่ คนก็คือจะนำตัวเส้นใยนาโนเทคโนโลยีนะครับ มาทำเป็น Product ผลิตภัณฑ์ จึงมีความสนใจที่จะเข้ามาร่วมสัมมนานี้ครับ ผมสนใจเรื่องการสร้าง value ครับของตัว Product แล้วก็สนใจการสร้างแบรนด์ ที่สามารถตีตลาดได้ในกลุ่มกว้างนะครับ ซึ่ง ที่ได้ฟังมาเนี่ยรู้สึกเป็นประโยชน์มากครับ เพราะว่า ตอนแรกๆเนี่ยจะไม่มีไอเดียทางด้านการ คิด marketing พวกนี้เลย ก็ได้ไอเดียเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยสนใจทางด้านการทำ product ครับ ว่าจะแบ่งเป็น ในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ซึ่งเนี่ยจะอธิบายได้ละเอียดมาก ผมชอบตรงจุดนั้นมาก เพราะว่า Product ที่เราทำอยู่เนี่ยเรากำลังตัดสินใจอยู่เลยว่าเราจะทำเป็น niche หรือว่าจะทำเป็นในเชิงปริมาณก็คือขายส่ง ครับ ก็ได้การตัดสินใจเพิ่มขึ้นด้วยครับ มาแล้วคุ้มมากครับ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะใช้วิธีการเอ่อ presentation เนี่ยที่จะ ดึงเอาปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมาแชร์ให้เราฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ประโยชน์เป็นอย่างมาก แล้วเราจะไม่เดินไปทางที่เป็นปัญหานั้นนะครับ จะเป็นประโยชน์มากครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายนิธิชัดทัน
สามารถติดตามข่าวความคืบหน้าของทางสถาบันได้ที่
เอ่อเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท
การ์เมนต์อยู่ในบางบอนเอกชัยเรานี้นะครับ
ไทยแพทเทิร์นดอทคอม
เอ่อเพราะมีความ เอ่อตั้งใจที่จะ มาเพิ่มความขีดความสามารถของโรงงานนะครับเพื่อเป็นการ หาความรู้เพิ่มเติมในการที่จะไปไปเสริมหรือเพิ่มมูลค่าของของธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะครับผม จุดที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือการที่จะมา สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้ฟังจากอาจารย์ท่านพูด และ ได้ตั้งคำถามไปให้ท่านรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ผมตั้งใจตามหามานานแล้วครับเพราะว่าท่านตอบได้เคลียร์มากและเป็นอะไรที่ตรงประเด็นผมที่สุดเลยครับผม ถ้าถามว่าคุ้มไหมผมว่าเป็นอะไรที่เกินคุ้มครับเพราะว่าแค่เวลาสามชั่วโมงเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราได้รับคำการถ่ายทอดจาก อาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์เป็นสิบสิบปีมาแล้วท่านมา ถ่ายทอดให้เราฟังในจุดนี้ผมคิดว่าวันนี้คุ้มเกินกว่าคุ้มครับเพราะว่าอะไรที่หลายๆอย่างที่ผมเคยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้มีความชำนาญมาเพียงพอแล้วพอมาเจอวันนี้ผมรู้สึกว่า เราได้อะไรเพิ่มเติมทำให้เราเนี่ยมองตัวเองว่าไม่ใช่สิ่งตรงนั้นแหละฮะคือมาถึงจุดนี้แล้วผมผมผมว่าภูมิใจที่สุดครับผม ครับก็อยากจะเรียนเชิญและก็แนะนำนะครับสละเวลานิดหนึ่งครับ วันนี้แต่ก่อนก่อนนี้นะฮะผมยกตัวอย่างตัวผมเนี่ย โทรไปเนี่ยผมยังห้าสิบห้าสิบอยู่ครับผมทางทีมงานโทรไปไปแนะนำให้มาสัมมนาในครั้งนี้แต่พอตัวเองได้มาสัมมนาแล้วรู้สึกว่าถ้าไม่ได้มาในวันนี้เนี่ยจะเสียใจมากเลยครับผมเพราะว่าวันนี้ได้อะไรที่ที่ผมเนี่ย ไม่เคยได้ยินมาเยอะและก็เป็นสิ่งที่ดีๆทั้งหมดเลยครับขอเรียนเชิญครับผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
สามารถติดตามข่าวความคืบหน้าของทางสถาบันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแพทเทิร์น ดอท คอม